หนู น้ำเป็นไฟสดไหม วันนี้เปรี้ยวมากวันนี้นะคะกิจกรรมที่เราจะได้ร่วมกันแล้วก็พูดเพียงว่ากิจกรรมที่เราจะได้ร่วมกันวันนี้นะคะก็คือปิกนิกบาร์บีคิวนะคะแล้วก็ได้ชิมอาหารเครื่องดื่มอร่อยๆกันนะคะที่โซนอาหารด้วยนะคะรวมถึงได้ช็อปสินค้าแล้วก็สินค้า
ยิ้มแย้มผมมาผมไม่กันหน่อยจ้า
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ได้ชมขบวนพาเหรด
รอตั้งนานนะ มาแล้ว
Nestlé Good Food Good Life ด้วยนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับNuNew และเฮียัซี
เอาห วใจหัวใจหน่อยหัวใจหน่อย
แล้วถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะอ่ะขบวนพาเหรดพร้อมแล้วทุกคนกรี๊ดแบบตะโกนอย่างบ้าคลั่งและเมามันขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดของเราค่ะ
ขอไว้นะเออขอไว้ขอไว้
ตาก่อน
ถ้ามองว่าครั้งนี้หน่อยนี่บ๊ายบายหน่อยสิอ๋อเจอแล้วเหรอทุกคนจ๋าว่า
คำถามลูก
เจอ